คือเราอะจะดูของแขกเว้ย คือเห็นเขาบอกว่าเข้า YouTube แล้วนี่นะทุกคนเห็นปะ เขาบอกว่าเข้า YouTube แล้ว แล้วก็จะมาทำ react ดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ก็คืออันนี้เป็นของศาสนาอิสลามมาทุกคน แล้วก็ บ้านเราก็อิสลามด้วย ก็เลยอยากจะมาลองดูมันจะน่ากลัวขนาดไหนทุกคนเห็นเขาบอกกันมาว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะทุกคน ก็มาเริ่มดูกันเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลา มาเริ่มดูเลย ก็เห็นคือจะบอกว่า บ้านเราข้างนอกเขาก็ดูกันอยู่นะแบบจอใหญ่แต่เราไม่ดูจะมาทำ react ดูหนังของแขกทุกคน แต่ถ้าเกิดหลานมาเข้าอ่ะเดี๋ยวเราจะมานั่งดูกับพวกไดโน่ บ้าง อันนี้ให้ดูอันนี้ก่อนนะทุกคนว่ามันคืออะไรบ้างเนาะที่มันเดียวมาดูกันเลย แป๊บนึง ลมเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย เสียงก่อน ขอกอทุกคนมันช้า เฮ้ยเอามา
Ni. Pandailah. Pitok mak, momolah.
อุ้ย
Tok mak.
ของแขกโอเค อุ้ย นี่ดีกว่า
Lepas pula. Tolong aku, Dek.
เฮ้ย
Ayah. Muhammad ni kami baba.
ว้าย น่ากลัว โห แรงเวอร์ ดาเซมของโต๊ะแนนะเนเนะ อ๋อ ขออนุญาตนะทุกคน อันนี้คือไม่รู้นะว่า แบบไม่รู้ว่าทางอิสลามแบบของแขกอะ่ะ มันจะมีของเข้าแบบนี้จริงๆหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาเล่นของจริงๆหรือเปล่านี่คือแอบน่ากลัวเหมือนกันนะ กลัวโดนกับตัวเองอะทุกคน อันนี้ก็คือจะไม่ได้พูดนานนะ อัดต่อค่ะทุกคน เริ่ม ถึงอาซานมาแล้ว เอาจริงนะ ไอตอนที่เขาละหมาดอะเหมือนมัสยิดเรามากเลย เหมือนมัสยิดที่เราไปอะ เนี่ยคล้ายๆอะทุกคน
โอฮาร์บีบีบังมาแล้วนะจ๊ะหายไปตั้งนานพลานตังอยู่ที่บ้านออกมาข้างนอกทั้งที่ตัวบังต้องมี สัก3-4 ล้านโอฮาบีบีบังมาแล้วนะจ๊ะโรเล็กกับปาเตะนี่ของธรรมดาแต่สุดจริงๆของบังนี่มันต้องมี
เพลงอะไรอะทุกคน
เพล็ดลอยจินดาโอฮาบีบีบังมาแล้วนะจ๊ะ
ทางเข้าอะไรอะ สุไหโกลก
หายไปตั้งนานพลานตังอยู่ที่บ้านออกมาข้างนอกทั้งที่ตัวบังต้องมี สัก3-4 ล้านโอฮาบีบีบังมาแล้วนะจ๊ะโรเล็กปาเตะนี่ของธรรมดา
สำหรับเพลงใหม่จากศิลปินในวันนี้นะครับจากมัดราครับแล้วก็หนุ่มชาวนราธิวาสและจะดูนะครับคือ
ติดอีกแล้วเหรอ ไหนบอกว่ารถยังดีอยู่
งั้นคืนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ apa jumpa lagi.
อะไรอะด่านเนาะ
Longi manoning.
ฮะ อะไรนะครับ
มาจากกรุงเทพครับ
<laughs> ใช่ครับ
จะไปไหนครับเนี่ย
นราธิวาสครับพอดีมางานราชการที่นี่ครับ
โอเคครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
กิ๊ก
เฮ้ย พูดไทยได้ไหมพูดแต่แรก
นี่คุณแน่ใจนะ ว่าเพื่อนคุณที่ชื่อชาติอะไรนั่นน่ะเขามีงานกับมีบ้านพักให้คุณแน่ใช่ไหมเราไม่มีเงินเติมน้ำมันกลับแล้วนะคุณ
นี่คุณ หัดเชื่อใจผมบ้างซิ ขึ้นสิวัด โอ้ย
โอดฮะบีบีบังมาแล้วนะจ๊ะหายไปตั้งนานนะพลานตังอยู่ที่บ้านออกมาข้างนอกทั้งที่ตัวบังต้อง
นึกถึงชื่อนี้ทีไรก็ยังคิดถึงเสมอเลย
สมัยนั้นเราสนุกกันมากเลยนะครับ
นั่นน่ะสิ เกินไปจริง
อุ้ย
โอ้
อ๋อไม่ออก
ใหญ่โตไม่เบาเลยฮะ เป็นไงคุณ พออยู่ได้ไหม
ก็โอเคอะ บรรยากาศรอบๆบ้านก็ดี
หลังบ้านเป็นทะเลใช่ไหม
หรอ
นี่กุญแจบ้านนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเริ่มต้นใหม่ที่บ้านหลังนี้นะครับ
เนี่ยหนังชอบให้คนขึ้นไปคนเดียวอย่างเงี้ย
อ๋อ วันนี้ช่วงบ่ายๆว่างป่ะ เดี๋ยวไปคุยงานกัน
ได้เลยไปตรงนี้ก็ได้นะ
ทุกคนเราอาจจะมีตอนที่ต่อ EP 2นะ เพราะว่า เราจะอัด EP ละ10 นาที เพราะว่ามันจะลงไม่ได้นะทุกคน ถ้าเกิดมันเกิน10 นาทีคือจะลงคลิปไม่ได้เลยนะ ตอนนี้ก็8 นาทีละรีบต่อเลย เมื่อยคอว่ะ อ๋อที่เด็กคนนี้มันเจออีป้าคนนั้นนี่ตอนริมชายหาดอะจำได้อยู่เคยดูอยู่แบบสปอยอะ มันไง เสียงห่าเล็กหนาเนี่ย
คุณ จดหมายคุณอยู่บนเคาน์เตอร์นั่นน่ะ
ไม่มาละ
รอต่อ EP 2บ๊ายบายก็ตอนนี้11นาทีแล้วเพิ่มมาให้อีก1นาที รอต่อ EP 2นะคะทุกคน EP 2ก็จะ10นาทีเหมือนเดิม รอต่อเลย รอติดตามดูนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากดูจริงๆก็อย่าลืมติดตามดูนะคะทุกคน EP 2เข้าแน่นอน EP 2ไม่เกินวันนี้ จริงๆ